ชอบมากที่จะบอกว่ารัก ชอบมากไม่ได้ฟังตั้งนาน มันพูดยากยากที่สุดเลยนะ แค่รู้ว่าเธอรักกัน รู้ว่าเธอรักจริง รู้ว่าเธอยังมีใจ รู้คงไม่ยากเกินไปแต่บางคำเก่าๆอยากได้ยินเธอพูดใหม่อยากคิดให้เธอแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมันตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอยังรักกันอยู่ จ้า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  มันพูดว่าที่จะบอกแค่นั้น มันพูดยากพูดลำบากแค่นั้น จะพูดได้แค่ฟัง รู้ว่าเธอรักกันจริง รู้ว่าเธอยังมีใจ รู้คงไม่ยากเกินไปแต่บางคำเก่าๆอยากได้ยินเธอพูดใหม่อยากคิดให้เธอแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอยังรักกันอยู่ จ้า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  จ้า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  จ้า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  จ้าจ้า รู้ว่าเธอรักกันจริง รู้ว่าเธอยังมีใจ รู้คงไม่ยากเกินไปแต่บางคำเก่าๆอยากได้ยินเธอพูดใหม่อยากคิดให้เธอแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอยังรักกันอยู่ ฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอยังรักกันอยู่
ขอบคุณมากๆค่ะ
แบ็คลงไปแล้ว
ทุกคนว่ายน้ำไปแล้ว
แบ็คลงไปว่ายน้ำแล้วค่ะ
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดมาก
ลงไปแล้ว
เต็มที่จริงๆ yes อ่ะ ขอเสียงดังๆให้กับแขกรับเชิญของตินาทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็ขอเสียงให้กับออก้าและก็2,200ราตรีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ผลิตไอติมไปแล้วสุดยอด
ลงไปเลย
ขึ้นมายังไงก่อน
ผลิตพุ่งมา
ลงไปได้ยังไงก่อน
อ่ะเดี๋ยวก่อนออก้า
ครับ
อ่ะขึ้นข้างบนก่อน เป็นไงกันบ้างคะ อ่ะออก้าแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมชื่อออก้านะครับ เป็นนักกีฬาทีมชาติเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ลาวสตาฟที่น้าด้วยครับ
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นใช่ไหม สนุกไหม
สนุกครับ
ชอบไหม
ชอบ
ชอบใช่ไหม ดีมาก หน้าเหมือนกันบ้างไหมเนี่ย เหมือนไหม
สัตว์
ขโมยเป็นลูกเลยนะ อ่ะ ฝั่งนี้ก่อน อ่ะขอเสียงให้กับ2,200ราตรีนะคะ อ่ะขอให้แต่ละคนพูดกันคนละนิดคนละหน่อย
เต้นจนพี่แคทก่อนดีกว่าค่ะ
ก่อน เต้นจนไมค์หลุดเลยอะ <laughs> มันขนาดนั้นเลยค่ะ
<laughs>
เพราะว่าจริงๆ แล้วเป็นความใฝ่ฝันมาก ๆ ที่ได้ขึ้นเวทีกับ Queen of Dance แห่งประเทศไทยของเรานะคะ ดีใจมาก ๆ คือเอาจริง ๆ มีแฟน ๆ บอกว่าเมื่อไหร่ Queen and Princess จะขึ้นเวทีด้วยกัน ยก Princess of Dance มาทั้งขโยงเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ยืนอยู่บนเวทีกับพี่ตินารู้สึกประทับใจรู้สึกดีใจมาก ๆ เป็นความใฝ่ฝันที่เป็นจริงแล้วค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะขอบคุณ
มีคนบอกว่าแคทหน้าเหมือนมาก
ก็เหมือนอยู่นะ เหมือนนะคะเหมือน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 
เหมือนอยู่ อ่ะคนต่อไป
สำหรับเบลก็ เป็นเด็กน้อยๆ คนหนึ่งที่ตอนนั้นได้เล่น MV พี่ตินานะคะ ตอนนั้นก็คือแบบ ดีใจมากแล้วนะคะ แล้วก็เคยขึ้นเวทีพี่ตินา แต่ว่าไม่เคยเป็น backup dancer ให้เลย แต่ว่าได้มาเป็นแขกรับเชิญเลย ขอบคุณพี่ตินามากนะคะ
ขอบคุณมากๆ
ก็ทำให้ ฝันที่เป็นจริงนะคะ
อ่ะพอวะ
วาวาขอพูดก่อน <laughs> วันนี้วาวาแบบเหมือนเกินฝันมากจริงๆ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าหวาก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบเต้นหน้ากระจกกับเพลงของพี่ตินา <laughs> แบบไม่คิดว่าวันหนึ่งจะแบบมีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้มันแบบเกินฝันแล้วก็ดีใจที่แบบมีคนรักพี่ตินามากขนาดนี้มันแบบ ภูมิใจแทนพี่ตินามากๆ แล้วก็เมื่อวานตอนที่มานั่งดูพี่ตินาซ้อมแบบนั่งร้องไห้แบบว่า
มาก ทุก
คนว่าพี่ตินาสุดยอดไหมคะ
สุดยอดขอเสียงพี่ตีนาหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณเลย จริง
หญิงต้องบอกว่าหญิงเองก็เป็นแฟนเพลงพี่ตินา เพลงหลาย ๆ เพลงของพี่ตินาไม่ว่าจะเป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้า มัน motivate มันดึงพลังงานกำลังใจในการใช้ชีวิตและหญิงเชื่อว่าทุก ๆ คนที่อยู่ที่นี่ก็เช่นกันนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้เราได้ขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตวันนี้ และคาดหวังว่าในอนาคตเราจะได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีนี้และสร้างความสุขให้ทุกๆคนกันอีกนะคะขอบคุณพี่ตินาค่ะ
ใช่ค่ะต้องมีต้องมีต้องมี บอกเลยนะคะว่าอยากจะ ขอขอบคุณสี่สาวนี้นะคะที่มาเติมสีสันความสวยงามให้กับบนเวทีนี้ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆแล้วฝั่งนี้อะไรเนี่ยสองคน
ครับครับครับ
ตกลงอะไรกันเนี่ย ไม่ตก ตกลงอะไรทำไมสีแดงอย่างนั้น อ่ะออก้าถามนิดนึงความรู้สึก
ก็ happy มากครับที่จะได้มาแสดงกับป๊าป๋าปกติผมก็จะนั่งอยู่แถวๆนี้ครับมาดูเขาแต่ว่า ก็ได้มาแสดง
ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ
พี่ตินาครับ
ครับ
ออก้าบอกว่า เอาออก้าบอกออก้าเป็นนักว่ายน้ำออก้าก็ แล้วก็ว่ายเลย
กระโดดลงอย่างเงี้ยเหรอ
อยากดูน้องว่ายน้ำไหม โอเค
จริงเหรอ ออก้าอยากกระโดดจริงเหรอ
เอาจริงเหรอ
พี่เป๊กไงพี่เป๊กป่ะ
ผมไม่ได้บังคับ No no ผมไม่ได้บังคับ
ไม่ออก้าออก้าสู้หรือเปล่า
จริงไม่จริง
เอาจริงเหรอ นี่ต้องเอานี่ออกก่อน
อยากดูได้ไหมอยากดูได้ไหม
เอาแล้ว ถ้ากระโดดลงต้องถอดเสื้อด้วยนะ
สไลเดอร์ลง
ถอดก่อน
สุดยอด
ถอดก่อนถอดก่อน ออก้าเอาจริงเหรอ ออก้าถอด
ออกแล้ว
One, two, three เอายังเอารองเท้าก่อน
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
ถ้าออก้าจะลงน้ำจริงอ่ะ
อันนี้โชว์สดๆ
เขาเป็นนักว่ายน้ำ
นี่อันนี้คือยุค่ะ
ครับ
เขาสนุกไง
ออก้า
ลุกขึ้นด้วยนะคนนี้
มันจะเท่มากถ้าเราถอดเสื้อ
เราลงไปแล้วด้วย เอาจริงเหรอ ออก้าคะ
สุดยอด
ถอดเสื้อถอด